เรายังคงตามหา งูกาบูนไวเปอร์ แน่นอนธรรมชาติแถวบ้านเราไม่สามารถหาดูได้ ผมจะพาทุกท่านดำดิ่งไปกับโลกของอินเทอร์เน็ต ไปดูกาบูนไวเปอร์ ที่ป่าแถวพูนไกลๆพูนพี่น้องเอ๋ย ณ ป่าทางแถบแอฟริกาที่นั่นเต็มไปด้วยสัตว์ดุร้าย พ่อหนุ่มคนนี้ ไม่มีความกลัวเรื่องสัตว์มีพิษ เขาคือผู้ สรรหาและออกตามหา เหล่างูพิษตามธรรมชาติ เขาจะนำพาพวกเราไปชมเจ้ากาบูนไวเปอร์ ที่อยู่ตามแหล่งธรรมชาติอย่างแท้จริง ความเชื่องช้าในการเคลื่อนตัวเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของกาบูนไวเปอร์ มันไม่ใช่งูนักล่าที่จะวิ่งพล่านไปทั่วป่า เพื่อให้ได้เหยื่อมาตกถึงท้อง การหาอาหารส่วนใหญ่จะใช้การพรางตัวหยุดนิ่ง และก็รอจังหวะให้เหยื่อนั้น เดินผ่านมา แล้วก็ทำการ ฉกกินอย่างรวดเร็ว โอ้เขียวกับบ่แปลง การเดินทางของมัน จะใช้ความระมัดระวัง มันค่อยๆไต่ไปตามโขดหิน แล้วก็ลำตัวที่อ้วนป้อมของมัน ก็ไม่เหมาะสำหรับการวิ่งไปทั่วป่าอย่างรวดเร็ว ลายของมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็หัวของมัน นี่เห็นไหมฮะ ลายบนหลัง ชินตา กับที่เป็นขาวหรือเปล่า เฮ้ย <laughs> หลายท่านอาจจะเคยได้ยินตำนานเรื่องงูมีหงอน ซึ่งมันก็คือเจ้า กาบูนไวเปอร์นี่เอง สังเกต จากที่ปลายปากของมัน เข้ามาแล้ว พ่อหนุ่มคนนี้ วิ่งตามหา เจ้างูกาบูนไวเปอร์ไปทั่วป่าเลยทีเดียว เขาเจอมันแล้วครับ โอ้โอ้มาเบิ่งพี่น้อง พี่น้องครับนี่คืองูกาบูนไวเปอร์นะครับเด้อมันกำลังลอยข้ามน้ำมาคอยจะค่อยๆจับมันขึ้นมา นี่โอ้ยโตอ้วนป้อมอีหลี เบิ่งครับพี่น้องครับเบิ่งเบิ่ง เบิ่งมองนี่ครับเบิ่งขี้โผมันครับ ผมจะให้เบิ่งใกล้ๆนะครับเด้อมันแลบลิ้นแลบๆแลบๆแลบๆนะครับ ร่างกายมันนี่นะครับสิมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับอุณหภูมิของสิ่งมีชีวิตรอบตัวมันนะครับเนาะ ยามเราจับนี่เราต้องระมัดระวัง อย่าเอาดังไปใกล้ปากมัน มันสิจกดังเจ้าอย่างรวดเร็ว นั่นคือเสียงของชายผู้ที่ไม่เกรงกลัว กับงูพิษกาบูนไวเปอร์ เขาจับมันมาแล้วก็ อธิบายเป็นภาษาท้องถิ่นของเขา นี่ มีการเอาใบไม้ไปถมมันอีก โอ้ย เจ้ากาบูนไวเปอร์ไม่ได้มีความดุร้ายที่จะตอบโต้กับชายคนนี้ มันก็เลื้อยไปข้างหน้า อย่างเชื่องช้า ไม่บ่อยครั้งที่เจ้ากาบูนไวเปอร์จะทำร้ายคน ถ้าเราไม่เผลอไปเหยียบมันซะก่อน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะชอบนอนขดอยู่ตามใบไม้แห้ง เพราะฉะนั้น ในกรณีอย่างนี้ โอ้โห มันต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว ไปเขี่ยหลังมันเล่นเฉยเลยเฮ้ย ไม่กลัวโดนกัด
ข้อยสิเบิ่งมันนะครับ มันสิเลื้อยไป ตามทางของมันครับ เราก็แค่ มานอนเบิ่งมันซื่อซื่อนะครับ เราบ่ได้สิมี การสิมาทำร้ายมันนะครับ บ้านของมันน่าจะอยู่ทางพู้นครับ นี่เนี่ยมันก็คงสิไปทางพู้นล่ะครับ นี่ครับ
เฮ้ย <laughs> บ๊ายบายเจ้างูน้อย